อยู่ไหนอ่ะ
สวัสดีครับ ช่อง KaLaLand ครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาดูต้นนี้ครับ สองยอดนะครับ เห็นโคนไหมครับ เห็นโคน
มีหัวเราด้วยมีหัวเราด้วย
โคนมันจะอ้วนนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามา
โอเคตาเดียว
กรีดเยื่อกันนะครับ
อ่าน
แล้วผมจะเล่าให้ฟังว่า
ไม่ได้
มะพร้าว
นี่
ชอบแบบไหนนะครับ
โอเคโอเค
สองยอดต้นนี้นะครับ
ตีหัวเพื่อนเลย
คือผมทดลองปลูกมา
เย่
ทั้งใส่กระถางเล็กและกระถางใหญ่นะครับ อันนี้เป็นกระถางใหญ่
เฮ้ยเพื่อนพี่มันตีหัวเบิ้ง
กลัว
เนี่ย
มันจะไม่รอดนะครับผมก็เลยใช้กระถางใหญ่ใช้ดินเยอะหน่อยนะครับ
ดูดิมันตีหัวเบิ้ง
เห็นไหมครับ
มานี่มานี่
สังเกตดูโคนนะครับ โคนเห็นไหมครับ มะพร้าวที่ผมลงให้ท่านผู้ชมเพื่อนๆดู ทุกต้นนะครับ โคนมันจะอวบจะอ้วนนะครับ
นี่
อันนี้ผมทำแบบรากคุมกะลานะครับ แล้วก็โชว์รากด้วย นะครับ แต่ว่าใบผมว่าพอฟางดึงเอาไว้นะครับ
เราแค่จะไปตรงนู้นไปเอาไอ้วอล
มันก็เลยคุม ไม่มองไม่ค่อยเห็นกะลาเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มันยังไม่สวยนะครับ ก็เราก็ต้องทำใจปล่อยมันไปก่อนนะครับ อย่าไปใจร้อน มะพร้าวบอนไซ ถ้าท่านผู้ชมเพื่อนๆ เลี้ยงอยู่ อย่าใจร้อนนะครับ ใจเย็นๆ ใบมันจะแตก
ไอตัวเนี้ยมันกินง่าย
ใบมันจะแตกหรือไม่แตกช่างมันนะครับ อย่าไปสนใจ ถึงเวลา กรีดเยื่อบ่อยๆนะครับ ถึงเวลามันจะแตก เดี๋ยวมันแตกของมันเอง ยิ่งกรีดบ่อยมาก แต่มันกรีดบ่อยมากไม่ได้ เพราะว่า ถ้ายอดใหม่มันไม่ขึ้นมาเยื่อมันก็จะไม่มีนะครับ
บาย
เราก็ต้องรอยอดใหม่
ไป ไม่น้ำโอ้โหโคตรสบายอ่ะ
กรีดเรื่อยๆนะครับ กรีดเรื่อยๆ แล้วก็ดึงข้าง ดึ
อ้าวให้เราขึ้นไปเหรอ
งให้มันแบะออกนะครับ กรีดเยื่อบางๆเนี่ย เพื่อให้ยอดใหม่ที่มันจะขึ้นมา
แล้วพึ่งลงมาอีก
มันโดนแสงเร็วๆนะครับ แล้วมะพร้าวมันชอบน้ำนะครับ รากนะครับ
ลงมาได้เพื่อนลงมา
รากชอบน้ำนะครับ
ถ้าอยากลงมาก็มา
แต่ใบไม่ชอบนะครับ รากชอบน้ำแต่ใบไม่ชอบน้ำ ถ้าท่านใด ปลูกใส่กระถางเล็กๆ หา วัสดุอะไรที่รองน้ำ ให้น้ำมันขังได้ยิ่งดีนะครับ ต้นมะพร้าวท่านจะ ตายยากนะครับ หาวัสดุ อะไรก็ได้รองก้นกระถางให้น้ำมันขังอยู่ตลอดเวลานะครับ ผมเคยปลูกใส่ไอ้นี่นะครับปลูกใส่ไห แล้วไม่ได้เจาะรู ก้นนะครับ ปลูกไปปลูกมาก็เหลืองตาย
นี่นี่นี่
น้ำมันไม่มีออกซิเจนหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็เห็นไหมครับ
มานี่มานี่
ไอ้ยอดนี้มันเป็นยอดที่
ต้อง
ผมกรีดแล้วโดนแมลง โดนตัวอะไรกินแล้วยอดมันขาดนะครับ
มีเพื่อน
อันนี้ยอดนี้มันเพิ่งขึ้นมาใหม่นะครับ
มาตรงนี้มาตรงนี้
ความสูงก็ประมาณ คืบหนึ่งนะครับจากกะลาขึ้นมานะครับ ถ้ากระถางเล็กๆกว่านี้ ใส่กระถางเล็กกว่านี้ก็จะประมาณวัดได้ประมาณ2 คืบมือเรานะครับ ความสูงจากพื้นขึ้นมานะครับ แต่อันนี้กระถางมันสูงคืบหนึ่งนะครับ มันก็เลยดูเหมือนว่าต้นมะพร้าวเราสูง เห็นไหมครับ กรีดแล้วก็ใช้โปรฟางดึง ดัดช่วยหน่อยก็ได้นะครับ แต่ ถ้ากรีดถ้ายอดมันจะยาวแล้วกรีดเยอะเกินไปอาการมันก็จะออกเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ
เย้ ชนะแล้ว เอาเพื่อนไปไหน
คือ ปลายยอดมันยาวนะครับ มันยาวแล้วมันอ่อนพอกรีด เอาเยื่อหุ้มออกปั๊บ ยอดมันก็เลยล้มพับแบบนี้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวรอยอดใหม่ ออกมาเดี๋ยวยอดใหม่ออกมามันเจอแสง เร็วเดี๋ยวมันก็จะแคะไปเอง
สวัสดีเพื่อน
ส่วนพวกนี้ก็ รอให้มันแห้ง แล้วค่อยตัดทิ้งนะครับ
บ้านรักกันนะ
แล้วค่อยดูโคนนะครับ ค่อยดูโคนต้นนี้ว่าโคนมันจะอ้วนเหมือนต้นอื่นไหมนะครับ
แต่รักกัน รักกันจะต่อย
เนี่ยทางที่ดีนะครับ
เอา
ทางที่ดีหาวัสดุที่น้ำไม่
โอ้โห ตาย
ไหลผ่านได้ลงก้นกระถาง
โอ้เรารักกันไม่ใช่หรอเพื่อน
นะครับ ลงตรงเนี้ยแต่ว่ากระถางนี้ผมยังไม่ได้ลงนะครับเพราะว่า
เรารักกันไม่ใช่หรอ
ผมเพิ่งลงไปได้ไม่กี่เดือน เปลี่ยนกระถางไปไม่กี่เดือนครับเมื่อก่อนกระถางมันเล็กกว่านี้นะครับ รากมันโผล่ก้นกระถาง เห็นไหมครับ กรีดแล้วก็แบะก้านออกนะครับ ยอดใหม่มันโผล่ขึ้นมาเจอแสงมัน จะ หยุดความยาวของมันเองนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องKaLaLandนะครับเพื่อนๆครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ